แบรนด์ยังยืนสวยงามนะคะ
ยังสวยอยู่
บวก2ตังค์
ก็ดีมาก บวก10 ตังค์ไม่ดี
<laughs> ทีจิโปแดงอ่ะ
ก็วันนี้เราบอกต้องออกข้างไงฮะต้องพยายามออกข้างแล้วลดเลยนะครับ
ฮะ
ลด volume ลงไปนะฮะ
อ๋อทีจิโปโอเคนะไม่เป็นไรนะ
วันนี้ยังคือว่าพอดีมันเปิด high ปิด low นะครับ
เปิดไฮไปดู
มันเปิด high แล้วมันลงมา low เงี้ยถ้าเราจะซื้อเราก็อย่าเพิ่งซื้อ
ค่ะ ทีจิโปอย่าเพิ่งซื้อเพิ่ม
นะครับถ้ามีอยู่เรา ก็ไม่ต้องขายนะฮะ
มีอยู่ไม่ต้องขาย
เพราะว่า volume มัน400 ล้านมันก็ไม่ได้มากอะไรมันไม่ใช่ว่าเป็นยอดขายมา
อืม
2,000 ล้านหรือ1,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะหุ้นมันก็ปรับฐานคราวนี้เวลามันเปิด high แล้วปิด low อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปรีบซื้อเราก็ดูว่าถ้าพรุ่งนี้มันไม่ต่ำกว่า1
ค่ะ
บาทเนี่ยนะครับเราไปซื้อจังหวะที่มันจะวิ่งกลับขึ้นไปใหม่ดีกว่า
ค่ะ
เราไม่จำเป็นเราจะไปดูราคาหุ้นเราดู
อ๋อรอจังหวะ
สัญญาณซื้อขายทางเทคนิค นะครับสัญญาณซื้อก็คือว่าถ้าพรุ่งนี้TGPRO ไม่ต่ำกว่า1 บาทนะครับหรือพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
มันก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันอาจจะลงไป95 ตังค์ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าสัญญาณมันบอกว่ายังเป็นสัญญาณทางลงอยู่แต่วอลุ่มเนี่ยไม่ได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลงไม่เยอะ
ค่ะ
แนวรับสำคัญก็น่าจะเป็นที่1
ค่ะ
บาทนะครับ
เดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งนะเขาเปิดดูหุ้น TG Pro หน่อยนะคะ
ครับ
TG Pro ตอนนี้บาท2ตังค์นะคะ
ใช่เปิดที่บาทมันจะเปิดที่บาท7 ตังค์แล้วขึ้นไปบาท11ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอมันลงมาปิดข้างล่างเนี่ยตอนนี้ถึงตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ บาท2 ตังค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าขึ้นไปปิดที่บาท6 ตังค์มันก็จบไปพวกนี้มันก็จะขึ้นต่อ
ค่ะ อืม
นะครับแต่เราดูถึงขนาดเนี้ยมันยังไม่ใช่สัญญาณซื้อเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าถ้าเราจะซื้อวันนี้มันต้องปิดบาท6 ตังค์เราถึงจะซื้อ
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
ถ้ามัน ไม่ใช่เราก็มีโอกาสที่จะซื้อได้ดีกว่าคือหมายถึงว่าเราจะซื้อหุ้นแล้วมันขึ้นเลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หรือเราจะซื้อหุ้นแล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะ
มันมีแล้วตลาดหุ้นแบบนี้เราต้องซื้อหุ้นที่รู้อนาคตว่ามันจะดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่
อ๋อค่ะค่ะส่วน
นะครับ
Land and House ที่แดงๆตอนนี้ล่ะคะ
ก็ไม่ได้หลุดที่แลนด์เฮาส์11 บาท 10 ตังค์นี่ก็แลนด์เฮาส์นี่ก็จัดอยู่ในหุ้นฝรั่งเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นว่าหุ้นฝรั่งเนี่ยมันไม่ขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอฝรั่งขายก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
นะครับก็เราสามารถถือได้ถึงสิ้นเดือนเพราะว่าเขาบอกเขาจะเข้า MSCI ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เขาจะเข้าแล้วมันจะขึ้นไปไหมอะไรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เข้าแล้วก็ขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะนั่นก็เป็นหุ้นเดี๋ยวช่วงที่
ก็เป็นถืออยู่
เป็นถืออยู่นะสองตัว
ใช่
เราช่วงรอตลาดเราไปดู future กันนิดหนึ่งนะคะพี่เป็นยังไงบ้างคะฟิวเจอร์ช่วง
ฟิวเจอร์วันนี้บอกว่าที่ต้องปิดนะฮะ
ปิดเหรอคะ
ท
ท่านที่ลองมา
ี่คือจริงๆมันไล่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือใครที่ลองมาเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะมันต้อง short ออกไปก่อนนะครับที่ประมาณ9 9 9 987 นะครับเพราะว่าพอตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่ทำ
ค่ะ
new high ก็ต้อง short ออกไปก่อนคราวนี้ตัวนี้มันสู้กันอยู่นะครับคือทางนี้ที่ผมบอกว่าเมื่อเช้านะครับว่ามันจะต้องไปปิดนะครับ 9982.9 ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ต้องดูจนถึงตอนปิดนะฮะคือแท่งนี้เป็นแท่งที่ ผมดูนิดนึงนะครับ low high open นะครับ982ถูก 982.9 วันนี้ถ้าปิด 982.9 พรุ่งนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ขึ้นต่อในภาวะ sideway ก็ต้องเข้าใจว่าขึ้นไปมันก็สั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ต้อง short close มันยังไม่ได้วิ่ง มันยังไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นต่อไปแรงๆ
ค่ะ
นะครับมันเป็น sideway อยู่นะฮะก็ต้องรอให้ฝรั่งมาตัดสินไหมฮะ
อืม <laughs> พรุ่งนี้ฝรั่งเปิด
พรุ่งนี้ก็จะมาตัดสินแต่เขา
ฝรั่งแถวฮ่องกงสิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์มาก่อนฮ่องกงยังไม่มา
อ๋อสิงคโปร์เปิดก่อนนะคะ
นะครับแล้วก็เขาก็ short ไปด้วยใช่ไหม
short ให้ด้วยเหรอ
เขาก็ short ไว้ตอนนี้เขา position เขาจะเป็น
อ๋อ
short อยู่
ค่ะค่ะ
เหนือ 1,000 เนี่ยเขาเป็น short นะฮะ
อืมอืม short บริเวณนั้นแล้วมารับข้างล่างใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่แต่ตอน short ลงมานี่เรา short ลงมาเองนะต่างชาติไม่ได้
ค่ะค่ะ
short ลงมานักลงทุนทั่วไปเป็นคน
อืม
short ลงมา
เห็นมันขึ้นไปยืนตรงนั้นนะ
ใช่ก็อาจจะทำเหตุคือที่เขาซื้อหุ้นเข้าไปแล้วเขาก็ short future
อืมซื้อปตท
แต่ตอนนี้ใช้ทุกคนใช้ future เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงทั้งหมด
หุ้นตกซื้อ future นะคะเออ
ใช่แบงก์หุ้นตกเนี่ยเขาคือเขา short future แล้วเขาซื้อหุ้นเนี่ยฮะ
เข้าไป short future ค่ะ อ่าฮะ
สมมติว่าเขาจะซื้อบางกอกแลนด์มา แล้วก็เขาก็ protect ความเสี่ยงของเขาโดยการที่เขา short future ไว้
อืม
นะครับทำนองเนี้ย
บางกอกแลนด์ยืนแน่นมากเลยนะอันดับหนึ่งมาตลอดไม่เสี
ก็ต้องยืนไม่ให้ volume ออกนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ยืนต่อไปอีกแล้วถ้ามันยังยืนอยู่ได้นะครับคือเมื่อก่อนแลนดูง่ายๆคือห้ามปิดต่ำกว่า
ยแป้น
1.92
ห้ามปิดต่ำกว่า
ห้ามปิดต่ำกว่า 1.92 นะ
1.92 ค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้เขา
ก็มันไปเล่นลักษณะเหมือนเก็งกำไรอ่ะคุณม่อนนะคือเล่นกันมาเราเห็นว่าก็บวกไปตั้ง
ค่ะค่ะ
6-7 จุด
ค่ะ
แต่ทุกคนก็ไม่เอาของกลับบ้านใช่ไห
อ๋อ
มครับ
ค่ะ
อันนี้คนพยุงก็ต้องพยุงอยู่เวลาพยุงก็เดี๋ยวก็ดูว่าใกล้ๆปิดตลาดเนี่ยก็จะต้องดันขึ้นไปยังไง
อืม
เพื่อก็ไปลุ้นพรุ่งนี้อีกว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงต่อ
อืม ค่ะ
นะครับหุ้นก็จะเป็นลักษณะพอขึ้นไปก็ขายลงมาถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มายืนไว้ที่ผมบอกว่าเซ็ตบวกจุดบวกจุดหนึ่งลบจุดหนึ่งแถวๆเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับโดยหุ้นก็จะเปลี่ยนสลับตัวกันไปเขาเรียกอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่หุ้นเนี่ยตัวที่เราจะได้ตังค์ก็คือหุ้นที่มันอยู่ในขอบเขตที่มันจะวิ่ง
ค่ะ
นะครับอย่าง UV เนี่ย
อืม
ผมตลาดปรับฐานตลาดปรับฐานมันลงด้วยเวลาขึ้นมันก็จะวิ่งขึ้นต่อไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนบ้างนะฮะแต่ก็เป็นตัวที่ฝรั่งไม่มีอ่ะที่ไม่กลัวแรงขายฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าหุ้นที่ฝรั่งไม่มี
อืมตอนนี้เงินสภาพคล่องภายในก็สามารถที่จะดูแลตลาดได้บางส่วน
ใช่ใช่ผมว่าในเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับมีปัญหาก็อยู่ที่ว่าเรารับความเสี่ยงได้ไหมแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะหุ้นฝรั่งส่วนใหญ่เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่หุ้นที่เราเล่นอยู่กันทั้งหมดเนี่ยพื้นฐานมันยังไม่ออก
อืม
มันเหมือนกับเป็นการเล่นอนาคตน่ะ
ค่ะค่ะ
ที่จริงๆมันมีนะครับแต่ไม่ถึงว่ากำไรมันยังไม่ออกมาให้เราเช็คว่าจริงๆแล้วมันมีผลตอบแทนที่เป็นเงินปันผลไหมอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มันก็ยังไม่สบายใจ
อืมอืมอืมก็ยังไม่ส
นะครับเราก็มาเล่นหุ้นพวกนี้กันส่วนต่างชาติ
หุ้นบ้านเรา <laughs> เงินก็ไหลมาเวียนมาบ้านเรา
ใช่ อย่างนี้คุณว่ามันต้องอยู่หุ้นเงินดีมันต้องอยู่ที่หุ้นดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้หุ้นดีอ่ะไม่ถึงว่ามันต้องมีพื้นฐานดีไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ไปสร้างข่าวดีไปสร้างโปรเจกต์ดีว่าบริษัทตัวเองจะกำไรดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำหุ้นขึ้นไปหลอกชาวบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับอันนี้มันน่ากลัว
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดนะไม่ควรเกิดแล้วในตลาดหุ้นเราเพราะว่า
โอ้ ค่ะ อืม
ถ้ามันเกิดมันจะเกิดความเสียหายขึ้นแบบรุนแรงเราไม่อยากกลับไปเป็นต้มยำกุ้งใหม่
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
เพื่อปัญหาไม่เกิดปัญหาเกิดตรงไหนก็เกิด
ค่ะ
เลยอย่าไปปล่อยให้มันแบบเหมือนคาราคาซังอ่ะคือจริงผมเชื่อว่าคนบริหารเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคลังหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยคือเก่งทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทุกคนผมเชื่อว่าเก่งอ่ะเก่งทุกคนนะครับ
อืม อืม
แต่พอมันมีปัญหาเลยมันจะมีปัญหาว่าจะรับผิดชอบกับปัญหากล้ารับไหม
ค่ะค่ะอืม
นะครับถ้ากล้ารับปัญหาเกิดก็ต้องแก้หมายถึงว่าผมยกตัวอย่างว่าถ้าหนี้เสียในระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิด NPL ใช่ไหมครับก็ยอมรับว่ามันเกิด
ค่ะ ค่ะ
ก็การสำรองไป
อืม
ไม่ใช่ ไปใช้วิธีการไปกู้เพิ่มเพื่อมาจ่ายดอกเบี้ยเพื่อไม่ให้เกิด
อืม
NPL อย่างเงี้ยปัญหามันจะซุกอยู่เขาเรียก sucking system นะฮะ
แบบอเมริกา
ใช่
กำลังซุกกันอยู่
ซุกไปซุกมาไปวนไปวนมาแล้วมันก็โป่งพองขึ้นมา
แต่บ้านเราไม่ซุกแล้วนะมันก็ตัดอะไรเสียเสียก็ตัดไป
บ้านเราก็คือว่า ยอมรับปัญหาแล้วก็แก้ไปขณะที่แก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็อาจ
ค่ะ
จะเป็นการลักษณะที่ลงบ้างนะฮะ
ค่ะ
ลงแต่ลงไม่มากก็ไม่ถึงกับที่ทำให้ทุกคนต้องเสียหายหมดเนื้อหมดตัว
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เองมันเองคืออย่าปล่อยให้ปัญหาคือในระบบเศรษฐกิจแต่คุณม่อนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เศรษฐกิจมันจะเริ่มเติบโตปัญหามันก็จะตามมา
อืม
เป็นระลอกระลอกนะครับพอทุกคนมันเพลินถ้ารู้ว่าเพลินไปก็เอาละ
ค่ะ
ดาวไซด์ตัวเองมาซะลดไขมันไปซะอะไรที่เป็นสุขก็แก้ซะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือแก้ปัญหาให้ตรงประเด็นนะแล้วก็แก้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันก็จะมีเสถียรภาพค่อยๆโตไปเรื่อยๆเขาเรียกว่ามันอยู่นานน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันอาจจะอยู่นานได้ 3-40 ปีชั่วลูกชั่วหลานแล้วมันค่อยมีปัญหาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าขึ้นมาตรงนี้พออีก3
อืม
ปีอ้าวต้มยำอีกแล้วตอนนี้ไม่รู้ต้มยำกุ้งต้มยำอะไรกันแล้วอะ
อืม อืมกุ้งคงไม่กินกันละมั้ง
ก็ต้องช่วยกันดู ตลาดหุ้นสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นเป็นตัวที่สำคัญตลาดหุ้นกับตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยที่จะก่อให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้าเนี่ยก็มีอยู่ 2ตลาดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเกิดฟองสบู่นะครับ
อืม
ถ้ามันเกิดก็สมมติฟองสบู่มันเกิดขึ้นไม่ถึงว่าหุ้นตัวหนึ่งมันขึ้นไป
ค่ะ
สูงมากแล้วเงินมันก็ไหลเข้าไปอยู่ในหุ้นตัวนั้น
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้กำไรแล้วก็จ่ายเงินปันผลไม่ได้ที่เราเรียกว่าการปั่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัว
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่พร้อมเฮไปหุ้นที่ขึ้นอยู่แล้วอะโดยไม่ได้สนใจหรอกว่าจริงๆแล้วมันจะมีพื้นฐานไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะพื้นฐานของหุ้นกับเงินดีที่ไหลเข้าไปพื้นฐานของประเทศถูกไหมครับ
อืม อ๋อค่ะ
มันก็คือเงินฝากของเราอะแต่พอไปถูกล็อกแล้วเสียหายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ดีกับภาพรวม
อืมอืม
ส่วนรวมของประเทศนะครับ
ค่ะค่ะนั่นก็เป็นภาพรวมนะคะตลาดเห็นว่าฟองสบู่เริ่มปั่นกันในกลุ่ม
ใช่ มันยังไม่มีฟองหรอกนะฮะ
อ๋อค่ะ
มันมีก็คือ cash balance มันก็คุมได้นะฮะ
ค่ะ
มันก็คุมได้ในระดับหนึ่งผมยกตัวอย่างสมมติหุ้นที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยที่ติดอันดับหนึ่งวันเนี้ยมันเกิดเป็นหุ้นพื้นฐานไม่ดีมันไม่ได้มีที่ดินจริงมันบอกมันจะไปซื้อที่ดิน
โอ้ 4K ใช่ไหม ตัวไหน
บางกอกแลนด์แล้วมันก็ขึ้นมาสมมติว่ามันเป็นเรื่องการสร้างข่าวนะมันจะไปสร้างโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้วางเงินซื้อที่ดินไว้ทำนู่นทำนี่แต่มันยังไม่ได้ทำอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แบบเนี้ยฟองสบู่
บางคนบอกว่าจะไปทำพัทยาโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยว่าอย่างนั้น
เอาไปฐานแล้วถามว่าฐานคุณเคยทำที่กรุงเทพหรือยังคุณจะไปพัทยาเนี่ย
เอ๊ะ
คุณเคยไปทำที่พัทยาหรือยัง
ค่ะค่ะ
คุณเคยไปขายที่ระยองหรือยัง
อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วก็ มันมีหลักฐานไหมว่าคุณไปทำแล้วสำเร็จ
ค่ะ
ไม่ใช่มาคุย
อืมค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยก็น่ากลัว
อืมอืมอืม
นะครับเพราะของดีไม่ต้อง
โอ้ยของดีของพี่นิพนธ์ 4K ชอกันช่างเป็นลม
ทำไมฮะก็ผมบอกว่าของจริงเนี่ยมันคือ
24 30 เมื่อเช้า 22.90
กลุ่มรับเหมา นะครับไม่อีตันไทยอะไรมันก็ขึ้นหมดนะครับสเต็กก็ขึ้น
โอ้แรงจริงๆอ่ะศิลชาก็แรงชอก็แรงอ่ะ
คือของจริงเนี่ยนะครับคือที่มันได้ประโยชน์จากตัว G government ใช่ไหมครับการลงทุนภาครัฐผมบอกแล้วครับมันประมูลไปอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัจจัยเสร็จอีก17ปีมันประมูลอีก13ปี
ค่ะ ค่ะพี่
เราไม่ต้องมองถึงแค่นั้นเราเอาแค่ 3ปีเนี่ยพอละ
โอ้ ตบจุบตบจุบ
ใช่คือมันเป็นแบบนี้นะคือเวลาหุ้นขึ้นมาเนี่ยลักษณะการดูก็คือว่าถ้ามันจะไปต่อนะเวลาปรับฐาน
ค่ะ
volume ต้องไม่มี
ค่ะ
ดูแค่นี้ไม่ต้องไปดูเทคนิคอะไรมากมาย
อ๋อ
แต่ถ้ามันลงแล้ว volume มาอย่างเงี้ยอันนี้เลิก
อืม
กันเลยนะครับ
ค่ะค่ะพี่ลองดู
ก็ง่ายๆนะครับ
อืมอืม
ส่วน future เราก็ดูเดี๋ยวดูมันปิดนิดนึงมันจะปิดได้ไหมนะ
อ่ะดูดูปิดฟีเจอร์
ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้บอกมันปิดอะไรแต่ตอนถึงตอนนี้ขนาดนี้ก็คือว่าขา short ยังได้เปรียบอยู่นะฮะถ้าเสมอกันอยู่อ่ะ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าปิดข้างล่างเนี่ยนะ981.5เลยนะพรุ่งนี้ก็มีสิทธิ์ย่อต่อตรงแนวรับที่ผมบอกนะฮะ97 976ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับแต่ถ้าลงไปแล้วต้องวิ่งขึ้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับโดยปัจจัยของทั้งโลกก็ยังผมก็ยังไม่เห็นว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มันรุนแรงก็มีอยู่เรื่องเดียวก็คือราคาทองที่ลงมาค่อนข้างมาก
ค่ะ
นะครับกับทั้งเงินดอลลาร์ที่ขึ้นสูงขึ้นไป
ค่ะ
นะครับซึ่งภาพแบบนี้มันก็จะทำให้ดาวโจนส์ขึ้นต่อไม่ได้หรืออาจจะปรับฐานแล้วก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับเราไหมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันเกี่ยวกับเราไหมครับมันไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเพดานหนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
หนี้สาธารณะเรายังไม่ถึง 50% เลย
ค่ะ
นะครับเราไม่ติดเพดานหนี้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องของงบประมาณของเขา fiscal cliff เราก็ไม่เกี่ยวกับเขานะฮะ
ค่ะ
เราชอบเอาเราไปเกี่ยวนะฮะ
อืม
มันไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวแต่หุ้นขึ้นมาก็ปรับฐานก็ถูกแล้วนะครับแต่จะไม่ต้องไปสร้างกระแสมันลงเพราะเรื่องอะไรมันปรับฐานทางเทคนิค
ไม่เกี่ยว ค่ะ ค่ะค่ะ
มันร้อนแรงก็ต้องปรับฐาน
อย่างเช่นตัวที่ร้อนแรงใน
แต่เรายังไม่รู้ว่าปรับฐานถึงไหนนั่นเอง
ค่ะ Advance เป็นต้นนะคะที่เห็นในกระดาน SCB ที่แดงๆสผค่ะ KBank หลุด200แล้วด้วย
มันไม่ได้เหนือการคาดหมายเมื่อเช้าเราบอกว่ากลุ่มเนี้ยมันจะ
อ๋อค่ะ
rebound มันก็ rebound ใช้คำว่า rebound นะครับพอ rebound ขึ้นมามันก็ต้องขาย
ค่ะค่ะ อืม
นะครับคำว่า rebound เมื่อเช้าถ้าเราดูในเราก็จะบอกว่าหุ้นอะไรบ้างที่จะ rebound
ค่ะ
มัน rebound ไหมครับ
rebound
rebound ไม่ได้ให้ไปซื้อ rebound เนี่ยคำศัพท์คำว่า rebound เนี่ยคือ rebound เราต้องขาย
ค่ะ
นะครับมันก็ rebound จริงๆมันก็เป็นแสดงว่าตลาดมันเป็นไปตามปกติถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
อืม
ส่วน Advance DTAC InTouch ก็พูดมาตั้งนานแล้วว่าหุ้นกลุ่มนี้จะขึ้นได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอปีที่แล้วมันกำไรเยอะแล้วมันขึ้นไปคุณก็ไม่ขายพอลงมาคุณซื้อเพิ่มพอขึ้นไปคุณก็ไม่ขาย
อืม อืม ค่ะ
สุดท้ายก็เล่นทั้งปีเหมือนไม่ได้อะไรเหมือนก็เล่นพลังงานปีที่แล้ว
อืม อืมอืม
ใช่
ขึ้นขายขึ้นลงขึ้นขาย
นะ อันนี้พอคุณจะมาเล่นคุณก็เป็นปัญหาไม่เกิดว่าพอคุณจะมาซื้อหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็มันสูงแล้ว
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับแต่สูงแล้วเนี่ยผมถามว่าคุณเอาไปเทียบไหมฮะกับกลุ่มสื่อสารตอนที่ปีที่แล้วที่คุณบอกว่าสูงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อินทัชขึ้นมา50คุณก็บอกสูงแล้ว
อืม
แอดวานซ์ขึ้นมา150คุณก็บอกสูงแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันสูงอีกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะเราไปหมกมัวแต่ไปยุ่งอยู่กับเรื่องของราคาหุ้น
ของเดิมเก่า ของเดิม
ไม่เราไปยุ่งกับราคาหุ้นไม่ได้ไปยุ่งกับพื้นฐานของหุ้น
ๆที่เปลี่ยนไป
ใช่หรือว่ามูลค่าของหุ้นที่ควรจะเป็นเท่าไหร่เราไปยุ่งกับราคาที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันแล้วเราก็ไปนั่งจ้องมันจ้องมันจ้องมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจ้องจ้องจ้องจนบางกอกแลนด์มันขึ้นเหนือ2 บาทละ
<laughs>
จ้องจ้องจ้องแล้วก็คิดอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับมันก็ไม่จบไง
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณไปดูพื้นฐานของเขาดู พื้นฐานของบางกอกแลนด์คุณก็บอกว่าอ๋อแถวๆนี้ยังพอรับได้
อืมเดี๋ยวเราขาย3 บาท
แต่เป็นเก็งกำไรแล้วนะแต่เป็นเก็งกำไรแล้วนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบว่าโอ้ฉันจะมีเงินทุ่มไปในบางกอกแลนด์ตัวเดียว
ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นไป5 บาท6 บาทนั่งฝันมันไม่ใช่
ค่ะอ๋อค่ะ
มันก็คือซื้อเก็งกำไร
ค่ะ
ก็มีจุด stop loss
อืม
1.92 ง่ายๆใช่ปิดต่ำกว่า 1.92 ก็เป็น
1.92สำหรับบางกอกแลนด์
stop loss
อืมเมื่อเช้า
คือเล่นเก็งกำไรต้องมี stop loss เท่านั้นนะครับขายตรงไหนเนี่ยไม่ได้บอกนะฮะ
ค่ะ อืมเมื่อเช้า
พอใจตรงไหนก็ขายไปเก็งกำไรนะฮะ
เมื่อเช้าให้ stop loss IRPC 4บาท16สตางค์นะ มีคนโทรมาถามม่อนจำไม่ได้เลยอืม
ใช่ 4.16 ฮะ
อืม
แล้วผมบอกว่าจุด stop loss ของมันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นจุดซื้อ คือมันเป็นหุ้นที่ยากมากๆเลย
<laughs> เออเออ
นะครับ stop loss สมมติมันลงมานะครับ
ค่ะ
มันลงไป 410เนี่ย
อืม
เรา stop loss นะฮะเราก็ stop loss สัก
ค่ะ
410 ใช่ไหม
อืม
มันก็เด้งใส่หน้าเรา
ค่ะอ่า
มันวิ่งสวนขึ้นไปมันจะขึ้นไป4.50 บาทใหม่
ไปเอา IRPC
แล้วเราจะเล่นกับมันได้ยังไงอ่ะ
เออ
มันไม่ทำตามมันเลยอ่ะ
ใครไปติดกลับแล้วก็ติดต่อไป
ใช่
หรือถ้าไม่ติดก็ตัดใจมันไป
ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าคุณชอบหุ้นปิโตรเคมีใช่ไหม
ไม่ชอบ
ถ้าคุณชอบหุ้นปิโตรเคมีอยู่
อ๋อ
IRPC เป็นปิโตรเคมีมีโรงกลั่นใช่ไหมคุณก็ขายมันแล้วคุณก็ซื้อ PTTGC
ไม่ชอบ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณก็เปลี่ยนตัว คุณก็ไม่ปวดหัวไง
ค่ะ
เพราะอย่างน้อย PTTGC มันก็บอกว่ามันจะขึ้นมันขึ้นจะลงมันลง
ค่ะค่ะ
มันไม่เหมือนว่าพอจะขึ้นแล้วเองลงพอจะลงแล้วเองขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่นะ
อืมค่ะ <laughs> แล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำก็หลุดลงมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
หลุดลงมาก็หลุด1650ลงมานะครับก็แนวรับต่อไปก็1616 1627นะฮะตราบใดถ้ายังไม่ผ่านเส้นที่ผมบอกมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับ
หนึ่ง
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทองเนาะ ก็ยังมีขาทองดูจ้องจ้องกันอยู่นะคะ
ใช่มันต้องผ่านเส้นแนวต้านขึ้นไปก่อนมันถึงจะเป็นแนวโน้มแต่ถึงจะเป็นแนวโน้มขึ้นตราบใดถ้ายังไม่เป็นแนวโน้มขึ้นนะมันก็จะเป็นไซด์เวย์อยู่
อืม ค่ะ อืม
แต่แนวโน้มลงอ่ะก็คือว่าถ้ามันไม่หลุดนะครับ1,627มันก็ยังเป็นแนวโน้มมันกลายเป็นว่ามันจะทำรูปแบบกับตัวที่จะเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะทองนะ
ใช่ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ระยะกลางก็เป็นแนวโน้ม sideway นะฮะ
ค่ะค่ะก็
พออะไรพอกลาง sideway แล้วเนี่ยมันยกตัวอย่างเหมือนกับหุ้นน้ำมันทำไมไม่ขึ้นเพราะระยะกลางมันเป็น
ค่ะ
sideway
ค่ะ
แต่น้ำมันดีกว่าทองนิดนึงที่มันเบรกแนวโน้ม sideway มาแล้ว
ค่ะ
นะครับมันกำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นแต่มันก็เปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ
มันยังเปลี่ยนมันเปลี่ยนมาได้ step แล้วแต่ step สำคัญก็คือว่ายังเปลี่ยนไม่ได้อย่างปตทนี่ยืนเหนือ342เนี่ยนะครับแล้วถ้า volume หายก็ถือว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
342วอลุ่มหายค่ะ
ใช่ใช่
ขาขึ้นนะ
มันต้องดูนานเนี่ย
ค่ะปตทนี้ยังทรงๆอยู่ใช่ไหมคะ
ต้องดูเป็นสัปดาห์ ใช่แถวนี้ก็ยังก็คือบอกว่ามันเปลี่ยนมาเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วล่ะนะฮะแต่มันต้องยืน342ให้ได้หรือถ้ามันหลุดไปมันก็มีเวลาแค่วันเดียวที่จะขึ้นมาปิด342ให้ได้
ยังยืนบริเวณนี้ อืม อืม ค่ะ
มันถึงจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นในระยะกลางไม่งั้นมันก็เป็นแนวโน้มลง มันก็จะเป็น sideway อยู่แบบเดิมพอเป็น sideway ก็บอกก็ลงไป300ได้ใหม่ ในทางเทคนิคมันบอกแบบนี้นะครับ
มันเริ่มวันนี้50,000 ล้านนะคะ
ก็ถือว่าน้อยก็ถือว่าเป็นฝรั่งไม่อยู่เราก็เล่นกันเองก็ volume เราก็ดีนะ
อืมนี่ขนาดเราเล่นกันเองยัง 50,000 อ่ะถ้าฝรั่งมาเล่นด้วยจะเท่าไห่ร่
เรา ประกาศว่าฝรั่งไม ต้องเข้าไหมจะได้ไม่ระแวงไหม
ค่ะ
เอาไหม
เอา
ตลาดนี้ห้ามฝรั่งเล่น
อ๋อไม่
ดีไหมฮะเราเล่นกันเอง
เหรอ
เงินไม่รั่วไหลไปไหนคุณม่อนบอกไม่ใช่
ไม่เอาเคยเจอแล้วไม่ยอมตายกันทั้งหมู่เลยตอนนู้นน่ะ
ฝรั่งเล่นเนี่ยมีกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขามีความคิดแบบหนึ่ง
ตอนนั้นไปห้ามเขาอะตอนหม่อมอุ๋ยอะจำได้ เจ๊งกันระนาวเลย
อ๋อนั่นมันลัทธิชาตินิยมฮะ
ก็ตอนนั้นไงพี่อย่าชี้นำดิ
คือลืมไปว่ารับพันธะข้อ8ของ IMF แล้วมันทำไม่ได้
อืม
คุณออกกฎแบบนั้นไม่ได้เพราะคุณไปรับพันธะข้อ8 IMF เนี่ยในปี 2537
ไม่ใช่หม่อมอุ๋ยมา ทำตอนหลังพี่
คุณ ไม่ใช่แล้วหลังปี37นะคุณจะมาประกาศเลยที่เป็นการป้องกันไม่ให้เงินเข้าเงินออกเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้นะเพราะคุณไปรับข้อพันธะข้อ8ของ
อืม
IMF ไปแล้ว
ก็หม่อมยังทำเลยตอนนั้นกลับหลัง
ก็เขาไม่รู้ไงว่ามันมีเราไปเซ็นกับ IMF ไว้
อ๋อเหรอ อุ้ยตอนนั้นคนตายเป็นในตลาดหุ้นไทยเจ๊งกันละนาว
ตอนที่เราเปิดเสรีการเงินจำได้ไหมครับตอนปี 37ที่เปิดเสรีการเงินเนี่ยที่ BIBF อ่ะคุณไปเซ็นพันธะเขาไว้ข้อหนึ่ง
ค่ะ เออ ค่ะ
คุณต้องเปิดเสรีการเงินคุณจะไปบล็อกว่าถ้าเข้ามา
แต่ แต่ตอนปีสี่
คุณก็ต้องใช้นโยบายทางเงินคือดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยแพงกันนั้นเองคุณจะบอกว่าห้ามเข้ามาเก็บภาษีเขาก็บอกว่าถ้างั้นคุณเงินไปบ้านเขาเขาเก็บภาษีเหมือนกันนะ
เออ แต่เราโดนเขาปล้นไป แต่เขาปล้นเราไปตอนปี40ไง
อ๋อเมื่อก่อนเรายังโง่ก็ถูกปล้นอยู่แล้ว
อืมเออ
นะครับไม่ว่าใครทั้งนั้นถ้าโง่ก็จะถูกปล้น
อืมอืม
ในประเทศเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ต้องเป็นเหยื่อของคนฉลาดอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
<laughs> ตลาดปิดยังพี่
มันปิดแถวนี้ก็ยังลุ้นต่อนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มันทำถ้าจะปิด1488นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่เส้นพอดีนะฮะกรรมการอยู่ที่เส้นจุดโทษ
อือหือ <laughs> ค่ะ
ในเส้นอินเด็กซ์นะครับแนวรับมันอยู่ที่1488.71
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวก็1488.69 1488.71 ก็ยังนะฮะ
อืม
แต่ถ้าพรุ่งนี้ต่ำกว่านี้แหละมันจะเริ่มเส้น moving 10 วันมันจะเริ่มโค้งลงละ มันจะเริ่มไม่ดีนะมันจะทิ้งตัวนะฮะ
อืมอืม
แต่ถ้ามันยังปิดแถวนี้อยู่แล้วพรุ่งนี้ก็คือวิ่งกลับขึ้นไปเลยนะฮะ อย่างเงี้ยโอกาสทิ้งตัวลงไปข้างล่างจะไม่มี
ค่ะค่ะ
โอกาสที่เรา1450ที่เราระแวงกันก็จะไม่เกิด
อืม
แต่ลงไป1450ตลาดหุ้นก็ยังคงยังไม่เป็นไรนะฮะแต่ฟิวเจอร์ก็คงเสียหายนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ต้องระมัดระวังนะครับ
ฟีเจอร์อย่างเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะพี่
ยังไม่ใช่ลอง
โอ้นี่ตลาดยังไม่ปิดอีกแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ยยาวนะวันนี้ยาวเฟ้ยเลย
ก็เราสู้สุดใจขาดดิ้นคือเราสู้ถึงที่สุดนะครับ
<laughs>
คือที่เราบอกแล้วไงว่ายูจะขายยูขายมานะฮะ
ไม่ปิดอ่ะ
ไม่เป็นไรเราถอยซื้อ
ค่ะ
เราถอยซื้อ นะครับเราซื้อแค่ตังค์หมดอ่ะ
โอ้ตลาดไม่ปิด เออ
แล้วคุณจะกดลงไป ต่ำไปเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณแต่เดี๋ยวคุณต้องมาทำขึ้นนะเราไม่ทำนะ
อืม อืม อืม
เพราะนอกจากเราจะเล่นหุ้นแล้วเราจะมีอาชีพอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
เรายังมีสวนผลไม้มีอะไรไปทำก็ได้
อืมอ๋อค่ะค่ะ
นะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งของเราก็ได้ไม่เป็นไร
มา อืมตลาดไม่ยอมปิดให้เลยอ่ะ ยาวแล้วเนี่ยทำไมไม่ปิด
อ๋อก็ คงปิดประมาณที่เห็นตัวเลขอยู่นะฮะลบ 0.33 แล้วมีมาตรฐานนะครับ
อืม
ก็คือจะปิดใกล้เคียงกับตัวเลขที่โชว์อยู่ก่อนปิดนะฮะ
ค่ะ
ปิดแล้วนะครับ
ปิดแล้วนะพรึบแล้วนะฮะ
ก็ลบ 0.0.33 0.16 นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ก่อนปิด 0.33 นะครับก็ไม่มีสาระเลยตลาดเป็นเก็งกำไรนะครับ
อืม
ขึ้นมาก็ขายลงมาก็ซื้อฟิวเจอร์ขึ้นมาก็ short ลงมาก็ long นะฮะกลัวก็ long ขึ้นไปก็ปิด 2-3 จุด
อืม
5 จุดก็แล้วแต่นะฮะ ยังมองยาวไม่ได้นะครับ
ค่ะ อ่า
เป็นตลาดก็เป็นเก็งกำไร
อ๋อ 148895โอเค
volume 54,000เนี่ย ใช่
ปิดแล้วนะคะ
ก็ยังสูงกว่า moving average 10 วันอยู่
โอ้โหบีแลนรับไปเละเลย133 ล้านนะคะ
มันก็คงต้องพึ่งมาแหละ
อืม
นะครับ
ศรีราชา1.9 ล้าน
ก็คงต้องพึ่งอ่ะพึ่
ค่ะ
งหุ้นพวกเนี้ยนะ
Property Perfect ไปต่อ
เราสังเกตว่ามันเป็น property ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะเปิด 51 ล้าน
นะครับ เป็น property ที่สัญชาติไทยนะฮะ
ค่ะ อืม
สัญชาติต่างชาติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
อืม เขารับหนักกันนะคะบีแลนของ
ก็รับมาขนาดนี้แล้วถ้าติดกันก็ตายอ่ะ
ตลาดตอนนี้นะคะ
ถ้าปล่อยให้หลุดแนวรับตรงนี้ไปนะ ก็ในทางเทคนิคตรงนี้เป็นถ้าลงมาอย่างเงี้ยเขาเรียกไหล่ซ้ายนะฮะ
ค่ะค่ะได้พี่
แล้วก็จะลงไปทำ neckline แล้วขึ้นไปทำหัวที่สูงกว่านี้นะครับสูงกว่า1,515นะครับ
ค่ะ
สูงกว่าตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นลงมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอีกทีแล้วก็จบนะ
ค่ะโอเค
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรารอตลาดปิดก็ติดจริงๆค่ะที่หนึ่ง